วันนี้พอดีครับผีบ้านะครับ อยากกินหอยนะครับ เราก็สงสารนะครับ จะพามากินมีแก้วด้วยนะครับ เนี่ย ล่องเรือหาหอยนะครับ นี่ครับ ได้กี่ตัวแล้วผีบ้า นะครับ ผีบ้าคนนี้พูดรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่เหมือนผีบ้าบางคนนะครับ เมื่ออยากกินหอยก็จะพาไปแดกหอยนะครับ นี่ตอนนี้ นะครับ สี่ตัว เบิร์นสิ เบิร์นใส่ไม้เลย หอยวางใส่ไม้หรือจะทุบกิน เบิร์นสิไอ้สัก แรงไป เปิดแรงไปผีบ้า เดี๋ยวค่อยเร่ง อย่าให้มันโดนพื้นท้องเรือ <laughs> ผีบ้าไม่เคยใช้แก๊ส <laughs> ว้าว มันสุกเร็วจังวะ เบา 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 เร่งไหม โอ้โห ไฟมันแรงนะครับ นะครับ ผีบ้าชอบกินหอยนะครับ กินสิ เอาหอยมากินสิผีบ้า
ร้อน
นี่เอากรรไกรนะครับ พาผีบ้ามากินหอยนะครับ บนเรือนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในทะเลที่ใหญ่มากจอด ตอนนี้เราก็อยู่ในทะเลกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ดูผีบ้าจะมีวิธีกินหอยได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้รายการยิ่ง
น้ำก่อน
ฮะ
จุ่มน้ำ
สุ่มน้ำที่ไหน <laughs> จม ไม่ต้องจม ไม่ต้องจม
มันร้อน
เดี๋ยวมันก็เย็น มึงอย่าไปจับ เอามือมึงไปจับน้ำก่อน โอ้ ตัวนี้กำลังเคลื่อนไหวนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะทุบแม่งแดกดิบๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้กำลังเดินอยู่นะครับ ตัวนี้ กินหอยสดๆนะครับ นี่ นี่ กำลังเดินนะครับ ตอนนี้ มันกำลังเดินในสากนี่ ตัวนี้แหละหวานมากมึงอ่ะ สาก นี่นะครับ ไอ้สาก ผีบ้าจะกินหอยแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ ผีบ้าชอบกินหอยมากครับ งานนี้ จุ่มน้ำจิ้มแจ่วนะครับ โอ้โห ผีบ้า สุดยอดนักชิมแห่งประเทศไทยนะครับ ผีบ้าคนนี้ โอ้โห ครับ นี่การกินของ โอ้โห ผีบ้ากินหอยแซ่บไหมผีบ้า เบิร์นแล้วนะ เดี๋ยวจะกินดิบแล้วนะครับ ตอนนี้ รายการคนค้นคนครับ พาท่านผู้ชมมาดูการใช้ชีวิตยังไงให้รอดภายในช่วงที่เราไม่มีอะไรจะแดกนะครับ นี่ครับ นี่ไม้พายเรือครับ มันกำลังดิ้นอยู่ครับ หอยเนี่ย ไม้พายเรือนะครับนี่ โอ้โห เคาะมันสิไอ้สัก เอาไม้พายเรือนะครับ ไม้พายเรือทำอาหารได้นะครับ <laughs> เอาด้ามมันสิจัก แตกแล้ว เอาค่อยมือดึงเปลือกมันออกนะครับ ถ้าไม่กิน เดี๋ยวเอามาให้ผู้กำกับกินก็ได้นะมึง <laughs> เดี๋ยวมึงกินก่อน เดี๋ยวกูไปเอาตัวใหม่ อือหือ น้ำล้างครับ โอ้โห อันนี้น้ำสะอาดส่งมาจากดาวอังคารนะครับ ก็ผีบ้าก็จะกินหอยโชว์นะครับท่านผู้ชม
บาดมือ
บาดมือนะครับ อันนี้มันเป็นผีปอบนะครับ ยุค 2006 แดกของดิบๆอย่างเดียวนะครับ ไอ้ผีบ้าตัวนี้ มันผีบ้า <laughs> ดึงไส้มันออกนะครับ ตอนนี้ผีบ้า ล้างแล้วนะครับ ผีบ้าล้างแล้ว แต่ผีบ้าจะ เอาแต่หัวมันนะผีบ้า
ยากว่ะ
อือหือ มันมืออาชีพนี่หว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นมือสมัครเล่น อือหือ เอาจับเปลือกมันไปจุ่มแล้วมือกัดออกเลย มันชอบกินนะครับ เนี่ย ไอ้ผีบ้า กินหอยแช่น้ำปลาครับงานนี้ อือหือ
ล้างดำๆออกให้หมด
ล้างดำๆออกให้หมด ดูซิว่ามันจะแดก หน้าตามันจะอร่อยขนาดไหนครับงานนี้ นี่ไอ้ผีบ้า แดก เป็นแดก แดก โอ้โห โอ้ กินหอยดิบ โอ้ อร่อยไหม โอ้ ผีบ้าจริงๆเลย ถ้ามึงอร่อย <laughs> สากกระบวยฮวยเซ็งนะครับเนี่ย คนนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นคู่แข่งกับแก๊กแป๊บโฮนะครับ อันนี้ นี่เป็นสากกระบวยฮวยเซ็ง เฮ้ย จับหอยขึ้นมาให้เขาดูดิ อยู่ในนั้นมีหอยไหม ไอ้ผีบ้ามันจะหาหอยนะครับ อือหือ ผีบ้าหาหอย หอยมีไหมไอ้สัก อือหือ มันได้หอยแล้วนะมัน นี่ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ผีบ้าหาหอยนะครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวมันจะใช้ไม้พายเรือทุบหรือเปล่าวะนี่ เบิร์นครับ มันเบิร์นครับ ตอนนี้ มันจะเบิร์น เบิร์นด้วย อือหือ ผีบ้าเบิร์นนะครับ เบิร์น เบิร์นหอยนะครับ หอยเริ่มอ้าปากออกแล้วครับ อ๋อ หอยร้อนนะครับ หอยสดๆนะครับ งานนี้ ไอ้หอยสดๆ กับผีบ้านะครับ จะพามาแดกหอยนะครับ งานนี้ผีบ้าพามาแดกหอย มันชอบแดกหอยสดนะครับ ไอ้ผีบ้าคนนี้ โอ้โห มันมาทุกทีนี่ต้องพานมาแดกหอยนะครับ มันชอบกินหอยนะครับ นะครับ กินหอยสดๆเลยครับ งานนี้ ไอ้ผีบ้านี่ หอยสดก็กิน หอยเบิร์นก็กินนะครับ มันเป็นคนสะอาดมากครับ แต่ชอบสกปรกไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เมาน้ำเปล่าแล้วมั้งไอ้ผีบ้านี่ <laughs> ผีบ้าเมาน้ำเปล่าครับ มันจะเมาน้ำเปล่าแล้ว มันจะเบิร์นสดๆ มันร้อนหรือเปล่า ถ้าเป็นผีบ้าจริงๆจะไม่รู้จักร้อนนะครับ ดูน้ำจิ้มแจ่วมันนะครับ เดี๋ยวผีบ้ามันกินเป็นเว้ย มันไม่บ้าแล้วถ้าอย่างนั้น มันตดแตกด้วยนะ <laughs> โอ้โห มันจับฟาดเลยนะครับ <laughs> ไอ้ผีบ้ามันจับฟาดนะ จุ่มน้ำมา ในน้ำมีสารจุลินทรีย์กับตัวบาซิลัสอีกด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้รสชาติของหอยนี้อร่อยมากครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้โห มันได้หัวแล้วครับ ตอนนี้ มันได้หัวแล้ว มันดึงไส้ออกแล้วครับ มันดึงไส้ออกแล้ว มันดึงไส้ออกมาดูมันกินครับท่านผู้ชม โอ้โห มันใส่น้ำแข็งด้วย มันใส่น้ำแข็ง โอ้โห เป็นหอยแช่แข็งไปแป๊บหนึ่งแล้วมันใส่น้ำแข็งรูนะครับ น้ำแข็งมีรู พอเอาน้ำแข็งมีรู แช่ให้เย็นแล้ว มันก็จะกินแล้วครับ ตอนนี้ มันโยนลงในน้ำพริกครับ มันโยนลงในน้ำพริก โอ้โห มันเป็นคนสะอาด แต่ชอบสกปรกจริงๆนะครับ โอ้โห ดูมันกินครับท่านผู้ชม มันได้หอยแล้ว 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 เอ้า <laughs> มันกินได้ โอ้โห มันไอ้ผีบ้าจริงๆในงานนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับ แซ่บไหม โอ้โห มันบอกว่าสุดยอด การกินหอยครั้งนี้ ต้องให้ซากระบวยหวยเซ็งนะครับท่านผู้ชม
กินเบิร์น
เบิร์น เบิร์น มันชอบกินเบิร์นเว้ย โอ้โห มันจะเบิร์นแล้ว ได้เวลาเบิร์นแล้ว โห มันเบิร์นหอยแล้ว มันเบิร์นหอยด้วย คน อ้าว เบิร์นหอย นี่แหละครับ ชีวิตวิถีบ้านๆนะครับ มึงอย่าเผาเรือนะไอ้ผีบ้า <laughs> เดี๋ยวแม่งจมกันนะ น้ำยิ่งลึกเป็น 100 เมตรเลยนะตรงนี้ 100 เมตรแค่นะ เบิร์นเบาๆอย่างนั้นมันนะ ถ้าเบิร์นไฟแรงมันจะสุกข้างนอก ข้างในมันไม่สุก ผีบ้าชอบเบิร์นหอยนะครับ น่าเชื่อนะครับ ว่ามันจะชอบกินหอยขนาดนี้นะครับ